ผลจากการประชุมใหญ่วิสามัญในวันนี้รวมถึงการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็จะเห็นว่ามีการ ปรับองคาพยพนะครับในหลายๆส่วนครับซึ่งภาพรวมเนี่ย ต้องถือว่าเป็นการปรับทัพชั่วคราวของพรรคก้าวไกล เนื่องจากเหตุผลความจำเป็นทางด้านกฎหมายนะครับที่ทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านและสสในสภาผู้แทนราษฎรได้ในขณะนี้ นะครับ โดย ผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เรายินดีนะครับที่จะลงจากตำแหน่ง เมื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้กลับมาทำหน้าที่สส ในสภาได้อีกครั้ง ดังนั้นเมื่อมันเป็นการปรับทัพชั่วคราวก็ในคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับที่ประชุมใหญ่ ก็ได้เน้นที่จะสลับบทบาทภายในของคณะกรรมการบริหารพรรคเดิมเป็นหลักนะครับจะเพิ่มเติมคนใหม่มาแค่กรรมการบริหารพรรคภาคเหนือ ที่มีการเลือกเข้ามาแทนคุณ ปฏิพัฒน์สันติพาดาที่ลาออกจากคณะกรรมการบริหารพรรคไปก่อนหน้านี้เพื่อไปรับหน้าที่รองประธานสภาแค่นั้นนะครับ โดยที่ผมเองก็จะได้รับในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็จะไปรับผู้นำฝ่ายค้าน ในสภานะครับโดยจะขยับขับเคลื่อนร่วมกับเลขาธิการพรรคคนใหม่คือคุณอภิชาติสิริสุนทรหลังจากนี้นะครับในฐานะเลขาธิการพรรค ส่วน การแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเป้าหมายหลักก็คือเพื่อรับผิดชอบการทำงานเชิงรุก ในการขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงและนโยบายร่วมกันกับพี่น้องประชาชนนอกสภา ซึ่งก็จะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษานะครับพร้อมกับที่ปรึกษาอีก2ท่าน พูดง่ายๆว่าการปรับทัพชั่วคราวครั้งนี้ในสภา ผมจะรับภารกิจหลัก ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ไประยะเวลาหนึ่ง ขณะที่คู่ขนานกันไปกับนอกสภาก็คือนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค